อมยิ้มช่วงสุดท้ายมาแล้วคร้ับ
มาแล วใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับตอนนี้เรามีบททดสอบขนมสีน่าเกลียด
ครับ
หน้าตาที่เห็นเนี่ยดูแล้วน่าเกลียดเลยแต่ยังเป็นขนมแบบเดิมนะ
น่าเกลียดด้วย ใช่ฮะแต่ว่าอันนั้นกลับกันฮะว่าถ้าชิ้นสิ่งของนั้นหน้าตาน่าเกลียดแต่ชื่อเหมือนเดิมจะเป็นอย่างไรไปดูอมยิ้มช่วงนี้กันครับ
อ้าว ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่าเราใช้สีผสมอาหารจ้า
จากขนมปังธรรมดาธรรมดาแบบนี้ครับเราใช้สีผสมอาหารมาเพ้นครับมาทาให้มีสีที่แปลกๆน่าเกลียดน่าเกลียดนี่ครับกินได้ครับไม่อันตราย
อ่ะ นั่งตรงนี้ลูกนั่งนี้
เอาละครับ
อ่ะ ฮานะชอบทานขนมไหมครับ
คู่แรกครับคู่แรกครับ
ชอบค่ะ
ขนมที่อาจารย์ยิ่งกว่าจะนำเสนอให้ลองชิมกันนั้นขนมอันนี้เป็นขนมปังสังขยา แต่เป็นสังขยาแนวใหม่ครับเป็นขนมปังแนวใหม่
โอ้โหแนวใหม่
พร้อมยังครับ
บิวครับ
อยากเห็นไหมครับ
บิวเด็กครับ
ถ้าอยากเห็นให้นับ1
บิวให้เด็กอยากกินครับ
ถึง 3ครับอาจารย์จะเปิดครับ
นั่นแน่ มีให้นับเลขด้วย
1 2 3
โพะเชะ
โอ้โหคุณผู้ชมสีอะไรครับเนี่ย <laughs> นี่มันของดีหรือของเสียครับเนี่ยอาจารย์ น้องผู้หญิงทำปากขมุบขมิบครับ <laughs> เอาละครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีชิมขนมในจานนี้ครับ สี โอ้โห อุ้ยมองอาจารย์ยิ้มครับ เอาละสิครับ นี่ครับมีจิ้มแล้วครับ มีวิจารณ์ครับมีวิจารณ์ครับ ขำกันไปครับเดี๋ยวดูสิครับว่าใครจะโชคดีได้กินกันครับ
ให้เพื่อนชิมก่อนเอาถือในมือลูกถือในมือ
นั่นครับน้องผู้ชายครับ
จะไม่กินก็ได้นะไม่ว่ากันถ้าไม่อยากกิน
ผู้กล้าครับ นี่ครับจิ้มสังขยาไปหน่อยครับ กัดเข้าไปแล้วครับ
เป็นไง นุ่มนุ่มลิ้น
ว้าวแน่นอนครับรสชาตินั้นคือขนมปังอย่างดีครับแต่สีสันนั้นไม่น่ากินเท่านั้นเองคราวนี้มาดูน้องผู้หญิงกันครับโอ้โหมองเพื่อนเลยกินก็ไม่ได้ไงนะเธอ
ฮานะครับลองหน่อยไหมครับไหวไหมลูก
ไม่ไหว
โอ้โห
ไม่ไหว
โอ้โห
ไม่ไหว
ไม่ต้องคิดเลยครับ
ชอบสีนี้ไหมคะ เอาจริงๆเซ่
ไม่
ไม่เนาะ
โอ้โห
อาจารย์ยิ่งกว่าขอสารภาพนะ
ไม่ชอบครับ
ไอ้ที่อาจารย์คิดค้นขึ้นมาเนี่ย อาจารย์ก็ไม่กล้ากินเหมือนกัน
เวรกรรมครับคุณผู้ชมงานเข้าครับ <laughs> น้องผู้ชายงงอ้าวจานไม่กล้ากินแล้วเอามาให้ผมทำไมครับเนี่ย
1 2 3เปิดตาครับแป๊บ
<laughs> นี่ครับโอ้โหสภาพ
อะไรอ่ะ
อะไรนะโค้ช
อะไรอ่ะ
ถึงก็ถามเลยครับถึงก็ถามเลยครับ
ลองชิมหน่อยไหม ลองดูนะ เริ่มจากนี้ก่อน
เอาครับ ชิ้นเล็กๆก่อนครับ
จะไม่กินก็ได้นะไม่ว่ากันถ้าไม่อยากกิน
โอ้โหนี่กัดแบบเล็กๆครับ กัดแบบเล็กๆครับไม่ให้โดนสีครับ
โอ้กัดคำโตๆเลย
ไม่ ดูเหมือนจะไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ครับกัดเล็กๆครับเลี่ยงตรงที่เป็นสี
หมดได้ไหม
อะไรนะครับ
กินไม่หมดได้ไหม
กินไม่หมดได้ครับ
ออกตัวเอียดครับบอกก่อนเลยว่ากินไม่หมดได้ไหมอาจารย์ขนมอาจารย์เนี่ย
อันนี้มันเป็นของหายากมาก ตรงนี้ครับ
นั่น
ตรงที่เป็นสมุนไพรเลยครับ
โอ้โห ตัดตรงที่เป็นเขียวๆมาให้เลยครับ
ลองดูก่อน เป็นไง
<laughs> มองใหญ่ครับเอาลิ้นแตะเอาลิ้นแตะ เอา ยังไงครับชิมไหมครับ เกือบ กัดไปนิดนึงครับ
เป็นไงลูก
อร่อย
โอ้ ตอบอย่างเกรงอกเกรงใจครับว่าอร่อย
รู้จักขนมปังสังขยาไหมครับ รู้จักหนูเคยทานไหม
<laughs> นี่ครับ
หนูเคยทานไหม ซ้ำ
โอ้โหเปิดมาแล้วครับสังขยาแนวใหม่โอ้โหแนวไหนครับเนี่ยอาจารย์ โอ้โหถึงก็ถามเพื่อนครับขนมอะไรเนี่ย
ก็ลองทำขึ้นมา ก็ อยากให้เด็กๆลองดูและลองชิม นะว่ามันอร่อยไหมหรือว่ามันน่ากินไหม
กำลังคิดในใจครับว่าจะกินดีไม่กินดี คิดครับคนนี้คิดครับปฏิเสธดีไหมเนี่ยสีและสภาพมันไม่น่ากินเลยมองอาจารย์ครับ
ดูกันชัดๆอีกที
โอ้โหอาจารย์เน้นทีครับ มองหน้าและส่ายหน้าครับ เอาครับ สะกดจิตขนมครับเปลี่ยนสีได้ไหมจ๊ะไม่น่ากินเลยเธอ สุดท้ายครับนี่ครับบนขวามือครับเริ่มเลียริมฝีปากครับ เอาครับ
กินเลยลูกไม่ต้องเกรงใจ
นี่ครับโอ้โหเจอเหลี่ยมครับ ฉีกเฉพาะตรงส่วนที่ไม่ค่อยมีสีสันออกไปครับ แล้วก็กินนะครับรสชาติมันโอเคครับขนมเรา สุดท้ายครับเราก็พบว่าสีสันของขนมนั้นมีผลต่อเด็กจริงๆครับทำไมหรือครับอาจารย์ครับ
แน่นอนค่ะหมอว่ามีผลอย่างมากเลย เพราะว่าเด็กๆนะคะเขาจะเริ่มรู้จักสี เริ่มรู้จักรูปร่างตั้งแต่ก่อนขวบหนึ่งละนะคะ จริงๆขวบหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มรู้จักสีนะคะ เริ่มแยกแยะได้ของไหนที่เขาคุ้นเคยเห็นแล้ว เคยกินแล้วรู้สึกว่ามีความสุขอร่อยมาก่อนนะคะเขาก็จะสามารถที่จะเลือกแบบนั้นได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยของไหนที่รูปร่างแปลกใหม่ สีสันสะดุดตาย่อมส่งผลให้เด็กเลือกอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
อันนี้เป็นบททดสอบเฉยๆนะคะ
ครับ
ดังนั้นสีที่เราใช้แต่งแต้มลงไปในขนมปังนั้นก็เป็นสีผสมอาหาร ก็จะเห็นว่าสีนั้นมีอิทธิพลต่อเด็กมากจริงๆเลยอย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ ผู้ใหญ่ก็เป็นค่ะ
ครับ จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้นะครับต้องสอนแล้วก็ให้เขาสังเกตด้วยนะครับอาหารอยู่รอบตัวเราทุกวันนี้
ใช่
มีทั้งประโยชน์และก็โทษด้วย
เอาละวันนี้หมดเวลาของรายการอมยิ้มแล้วค่ะ
ครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ